ขั้นตอนการสมัครสมาชิกของศรีกรุงโบรคเกอร์ ก่อนอื่นเรามาดูกันเลยค่ะว่าการสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์จะต้องเตรียมเอกสารหรือข้อมูลอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยใบสมัครสมาชิกค่ะ สามารถกรอกด้วยแอปพลิเคชัน หรือสามารถปริ้นออกมาและเขียนด้วยตัวบรรจง ข้อมูลส่วนที่หนึ่งจะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล เลขบัตรประชาชน ข้อมูลในส่วนนี้จะขึ้นอยู่หน้ากรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุของผู้สมัครค่ะ อีเมลและเบอร์โทรนะคะ จะเป็นข้อมูลการติดต่อระหว่างเราและสมาชิก ซึ่งจะเป็นช่องทางที่จะส่งข่าวสารข้อมูลต่างๆของศรีกรุงโบรคเกอร์ให้กับสมาชิกค่ะ ถัดไปจะเป็นในส่วนของข้อมูลผู้แนะนำนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าข้อมูลในส่วนนี้สำคัญมากๆ เพราะถ้าหากผู้สมัครกรอกเข้ามาผิดแล้ว และเจ้าหน้าที่ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยแล้ว จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม และอย่าลืมกรอกข้อมูลผู้รับผลประโยชน์ด้วยนะคะ ในส่วนของแพ็กเกจ พี เอ ผู้สมัครจะต้องเลือกแผนที่เหมาะกับอายุของตัวเอง ซึ่งเลือกได้ทั้งแบบมีค่ารักษาพยาบาล และไม่มีค่ารักษาพยาบาลค่ะ กรอกข้อมูลครบแล้วก่อนเซ็น อ่านเงื่อนไขและกฎระเบียบ เพื่อผลประโยชน์ของสมาชิกเอง จากนั้นเซ็นชื่อด้วยปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะ คำเตือน ผู้สมัครจะต้องกรอกข้อมูลและเซ็นเอกสารด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ นายหน้าห้ามเซ็นแทนลูกค้านะคะ เพื่อป้องกันการปลอมแปลงเอกสารค่ะ เอกสารที่ต้องแนบเพิ่มเติมนะคะ ก็คือสำเนาบัตรประชาชน เซ็นรับรอง พร้อมเขียนกำกับว่าใช้สำหรับสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์เท่านั้น พร้อมกับสลิปโอนเงิน เอกสารเรียบร้อยแล้วส่งเข้ามาที่ไลน์ศรีกรุงได้เลยค่ะ หลังจากสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว จะได้รับรหัสเพื่อเข้าใช้งานระบบออนไลน์ศรีกรุงได้ทันทีค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ แนะนำให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ติดตามพวกเราได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ